ขุดวีรกรรม CEO สาวคนดัง ยังคงตามขุดกันอย่างต่อเนื่องค่ะคุณผู้ชมสำหรับประเด็น CEO สาวที่ถูกจับตามองในขณะนี้ ล่าสุดนะคะ ชาวเน็ตได้ออกมาขุดอีกแล้ว ว่าสาวคนดังเนี่ยคือคนเดียวกันกับคนที่ทำให้พระเอกหนุ่มอาเล็กธีรเดชโดนทัวร์ลง ซึ่งเป็นวีรกรรมของเจ้าตัวค่ะที่ถ่ายคลิปพร้อมกับวิ่งเข้าไปหาหนุ่มอเล็กเพื่อขอจับมือขณะที่อาเล็กเนี่ยไปร่วมงานอีเวนต์แต่หนุ่มอเล็กค่ะได้ปฏิเสธเพราะว่ามือของหนุ่มอเล็กน่ะยังเปียกเพิ่งออกจากห้องน้ำมาจนทำให้อเล็กโดนดราม่าถล่มยับเลยล่ะค่ะด้านเพจดังก็ออกมาโพสต์รวมมหากาพย์วีรกรรมความช่างแซะของชีค่ะโยงประเด็นครอบครัวคนดังโดยระบุข้อความว่าพอคนสองคนทะเลาะกันเวลาเขาโพสต์อะไรแล้วเราอาจจะเข้าใจผิดว่าเขาโพสต์ถึงเราจริงๆเขาไม่ได้โพสต์ว่าเราก็ได้อ๋อเหรอคะแหกตาค่ะไม่ได้กินหญ้าเลยค่ะสูมันจะมีอีหนึ่งปากบอกว่าไม่ได้แซะแต่คือดูออกโทษทีค่ะอินไปหน่อย เรียกว่าแรงมากๆเลยนะคะใครได้ยินนี่คือสะดุ้งกันไปเลยทีเดียวซึ่งมีตั้งแต่โพสต์ปีนต้นมะพร้าวที่กำลังพูดถึงกันสนั่นโลกโซเชียลกันเลยล่ะค่ะหลายคนตีความไปว่าต้นมะพร้าวเนี่ยสื่อถึงนักร้องหรือเปล่าแถมยังมีคลิป cover เพลงรักควรมีสองคนที่หลายคนบอกว่าเป็นการแซะลูกสาวของอีกฝ่ายโดยในคลิปนะคะมีคนอุ้มเด็กใส่โบอันใหญ่และสาวคนที่3ก็ทำท่าร้องเพลงในเนื้อหาของฝ่ายเมียน้อย นอกจากนี้ยังมีคลิป cover เพลงรับคำขอโทษเป็นเงินสดเท่านั้นที่เธอแต่งตัวเป็นคนท้องเข้ากับเนื้อเพลงที่ว่าฉันต้องกลายเป็นม่ายลูกฉันไม่มีพ่อซึ่งหลายคนบอกเป็นเสียงเดียวกันเลยค่ะว่าแซะอีกฝ่ายอย่างชัดเจนและนี่ก็เป็นมุมมองหนึ่งของเพจดังที่ออกมาวิเคราะห์ค่ะแต่อย่างไรก็ตามค่ะเรื่องราวดราม่าทั้งหมดเนี่ยแต่ละฝ่ายก็ออกมาคุยอย่างชัดเจนอยู่แล้วซึ่งก็ต้องรอให้ CEO สาวคนดังออกมาเคลียร์ค่ะว่าเรื่องราวทั้งหมดน่ะเป็นจริงหรือไม่
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึก รวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ เป็นกำลังใจกันครับ